ขึ้นดอยครั้งแรก
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยขึ้นดอยครั้งแรกเป็นไงบ้างวะ
ดีจัดเลยว่ะเพื่อน
ติดใจ
หมูกระทะครั้งแรก
เฮ้ยเพื่อนกินหมูกระทะครั้งแรกเป็นไงบ้างวะ
อร่อยจัดเลยว่ะเพื่อน
ติด
ติดใจ
พนันออนไลน์ครั้งแรก
เฮ้ยเพื่อนเล่นบาคาร่าครั้งแรกเป็นไงบ้างวะ
ได้เยอะดีว่ะเพื่อน
ติดใจ แล้วครั้งต่อไปอ่ะ
ติดพนัน มึงดู
หมดตัว
พอเลิกขายของใช้หนี้
เล่นได้ไง เอาคืนให้ได้ก่อนเซ ต่อทุนหน่อย เล่นต่อ เล่นต่อ
เฮ้ยเพื่อน
เดี๋ยวมึงกูขออีกรอบ
มึงยังไม่เข็ดอีกเหรอ
เพราะพนันเป็นสิ่งเสพติดเล่นครั้งเดียวก็ติดได้
โอ้เก็บของ
ครั้งแรกติดใจ ครั้งต่อไปติดพนัน อยากเลิกพนันปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิต 1323 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมง หรือแอดไลน์แอดระบายสายพนัน แจ้งเบาะแสพนันออนไลน์เข้าเว็บไซต์ juststopgambling.com